ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่อง Matt Aof นะครับ วันนี้เราพามาที่ศูนย์ Royal Enfield สาขาอยุธยานะครับ ซึ่งเราจะพามาดูเจ้าตัวนี้นะครับ ก็นี่จะเป็นเจ้าตัว Himalayan 450 นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ เพิ่งเปิดตัวได้สักพัก รูปร่างโฉบเฉี่ยวมองเห็นเลยนะครับ ว่ามันคือรถแนว touring นะครับ ออกแนว adventure นิดๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟหน้า Full LED นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว Full LED นะครับ และมีชิวหน้ามาให้ อันนี้ชิวหน้าสวยนะครับ แต่ว่าเล็กไปนิดนึง แต่ผมคิดว่าจากจุดยึดน็อตเนี่ยสามารถทำของแต่งได้ง่ายนะครับ คิดว่าอีกสักพักหนึ่งก็คงจะมีของแต่งเข้ามานะฮะ แล้วก็ที่จุดสังเกตอีกอย่างนะครับ ก็คือจะมีตัวบาร์ให้นะครับกันล้มนะครับ กันล้มตัวนี้คือสามารถที่จะกันถังได้นะครับ เวลาที่ล้มแปะหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ตัวถังตรงนี้มันก็จะช่วย ป้องกันไว้นะครับ มีชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับ อันนี้แต่งมาจากศูนย์เลยนะครับ คือสภาพเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือเป็นรถที่มาจากศูนย์ ออกรถมือหนึ่งไปยังไงสภาพจะได้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย อันนี้ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับ ผมว่ามันสวยดีนะฮะมีโลโก้ Royal Enfield นะครับ โช้คหน้าก็จะเป็นโช้ค Upside Down นะครับ เป็นของ Showa นะฮะ Showa เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับต้นๆเหมือนกันนะครับ เรามาดูจากรูปทรงด้านหน้านะครับ คือจะเป็นบังโคลนยกสูงนะครับ แต่ว่าจะมีบังโคลน ตรงเนี้ยสีดำเนี่ย อันนี้จะเป็นตัว บังฝุ่นบังน้ำไม่ให้กระเด็นใส่เรานะครับ การ์ดตัวนี้จะเป็นการ์ด ป้องกันไม่ให้โช้คเนี่ยครับโดนสะเก็ดหินและเป็นรอยเป็นตาหมดอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนจานเบรกนะครับ เป็นจานเบรก 320 มิลลิเมตรนะครับ พร้อมกับปั๊มเบรก บายเบ้นะครับ2ลูกสูบนะครับ มี ABS ให้ทั้งหน้าและหลังนะครับ สังเกตอีกอย่างนะครับ ก็จะเป็นสายเบรกนะครับ กับสาย ABS นะฮะ ซึ่งตัวนี้จะไม่เหมือนรุ่นอื่นที่ Royal Enfield ทำมานะฮะ เพราะว่าสายเนี่ยมันลงมาแล้วมันก็มาโค้งกับตัวเหล็กนี้นะครับ แล้วเวลาที่มันยุบเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวให้ตัวได้นะครับแต่ส่วนอย่างเงี้ยจะยึดติด ไม่สามารถให้ตัวได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะใส่สายแต่งก็อาจจะยากนิดนึงแต่ ในความคิดผมว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าสายเดิมมันก็เป็นสายทักให้นะครับ เคลือบสีดำมาอย่างสวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินแต่งนะครับ ล้อด้านหน้าเป็นล้อ 21 นิ้วนะครับ ยางหลังก็จะเป็นขนาด 140 นะครับ 17 นิ้วนะครับ ฐานล้อเนี่ยยาวจากด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับ ยาวอยู่ที่ประมาณ 1,510 มิลลิเมตรนะครับ มาดูที่เบาะ เบาะจะเป็นแบบ 2 ตอนนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเป็นตัวสีเทาเนี่ย เบาะจะเป็น two-tone เล่นสีมาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวสีดำเนี่ยนะครับ จะเป็นเบาะดำด้านนะฮะแล้วก็ล้อจะเป็นล้อทองจุดแตกต่างกันนะ จะเป็นสีดำคาดเหลืองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันต่อนะครับ ท่อเนี่ย จะเป็นท่อแบบดีไซน์ออกมานะครับ ให้ทรงดูเล็กสวยนะครับ มันจะดูกระทัดรัดนะครับ แต่จริงๆแล้วท่อจริงๆตัวพักมันอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนรถยนต์เลยมีพักกลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำกิมมิคให้สวยๆเฉยๆนะครับ เพราะว่าจุดหม้อพักจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆเห็นเลยก็คือจะเป็นกาดหม้อน้ำนะครับ มีคีบระบายให้นะฮะ ตัวนี้มันจะกันแบบว่าเห็นป่ะ มันจะวางแนวเฉียง เวลาที่เศษหินมาเนี่ยมันจะกระเด็น โดนตัวพลาสติกก่อนนะครับ ถ้าเศษเล็กๆเนี่ยอันนี้เราต้องทำใจนะครับเพราะว่าการหม้อน้ำอันไหนก็กันเศษเล็กๆไม่ได้แต่เศษใหญ่ๆเนี่ยหมายถึงก้อนหินใหญ่ๆเนี่ยไม่สามารถที่จะโดนตัวหม้อน้ำได้นะครับอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์1สูบนะครับปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 452 นะครับถึงจะเป็นชื่อรุ่น 450 แต่จริงๆแล้วตามสเปคนะครับความจุของ CC อยู่ที่ 452 นะครับกำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 40.2 แรงม้านะครับประมาณ 8,000 รอบเนาะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 40 นิวตันเมตรนะครับรอบอยู่ที่ 5,500 รอบนะครับประมาณนี้นะฮะโช้คหลังนะครับก็จะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับมีตัวซับแรงมาให้นะครับก็คือเนี่ยฮะแล้วมีบังโคลนด้านหลังเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ตัวปั๊มหลังก็จะเป็นตัวตีตาบายเบ้เหมือนกันนะครับ1 pot นะฮะก็หนึ่งในจุดเด่นของ Himalayan 450 นะครับก็คือนี่ฮะหน้าจอจะเป็นหน้าจอสีนะครับมี Google Map ในตัวนะครับแล้วก็ความพิเศษของมันก็คือจะมีจอยสติ๊กนะครับนี่นะเป็นจอยปุ่มโยกนะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพลงเลือกฟังก์ชันนะครับโดยที่เราไม่ต้องปล่อยมือออกจากแฮนด์เลยนะครับก็เหมือนเราต่อกับโทรศัพท์ไว้เราสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างผ่านจอยสติ๊กนี้เลยนะครับก็จะมีปุ่ม Home ปุ่ม Back ปุ่มอะไรอย่างเงี้ยมาให้เลยนะครับปุ่มเมนูอยู่ในมือทำให้สะดวกสบายต่อการเดินทางนะครับ
สำหรับสายเดินทางนะฮะมี USB-C มาให้ด้วยนะครับไหนๆก็ต่อโทรศัพท์กับหน้าจอแล้วครับกลัวแบตหมดก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรามีตัวอันนี้ให้ด้วยโอ้อิจฉาจังเลยตัว Interceptor ยังไม่มีอะไรเลยเนาะอย่างว่าซื้อก่อนเท่ก่อน
นะครับในส่วนของสวิตช์นะครับก็จะเป็นแบบใหม่ของ Royal Enfield นะครับซึ่งรุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบนี้หมดแล้วครับก็คือแบบใช้บิดเอานะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำสามารถพาสโดยใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนปุ่ม Start ก็จะเป็นแบบบิดเหมือนกันนะฮะก็เหมือนรุ่นพี่นะครับ Super Meteor อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสีนะครับมีให้ทั้งหมด3สีนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับสีเทานะครับวัยรุ่นชอบเรียกว่าอะไรเทาแลมโบนะแล้วก็จะเป็นสีเหลืองดำนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับที่นี่ไม่ได้เจาะโชว์นะครับก็จะเป็นเหมือนสีครีมนะครับสีคาซ่าบาวครับสีครีมสีน้ำตาลเนี่ยนะมาเรามาดูในส่วนของคันที่มีก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้คันสี น้ำตาลเนี่ยเรายังไม่เห็นนะฮะ ก็จุดต่างกันก็คือเพื่อนๆเห็นไหมว่าคันนั้นเบาะมันจะเป็นแบบ two-tone นะครับ แต่คันสีดำเนี่ยจะออกไปในทางแนวดุดันนะครับก็จะเป็นเบาะดำล้วนนะครับดำด้านอย่างนี้นะฮะแต่ส่วนตัวผมว่าสีนู้นก็ดูวัยรุ่นดีเนาะแต่สีนี้มันได้ความดุดันนะครับล้อทองด้วยสำหรับเพื่อนๆสาย touring เนี่ยมักชอบไปซื้ออันนี้แต่งกันนะครับเพื่อจะใส่กล่อง นะครับหรือใส่ปี๊บแต่ว่าอันนี้รองรับแค่กล่องหลังอย่างเดียวนะครับผมคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งของแต่งที่จะใส่ปี๊บให้ก็คงจะมานะครับวิธีการติดตั้งก็คงจะไม่ยากนะครับเพราะมันมีจุดยึดน็อตให้2นะครับแล้วก็นี่ฮะตัวนี้ทำเผื่อมาให้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะเป็นคานกลางอย่างนี้นะเราอันนี้เดากันเล่นๆนะครับแต่ผมว่ายังไงต้องมาแน่นอน ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเดินทางนะครับคันนี้นะครับจุน้ำมันถึง14 ลิตรนะครับก็ ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆนิดนึงนะครับเนื่องจากที่ศูนย์อยุธยารถคันนี้เพิ่งมาจอดได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับยังไม่ได้มีระบบไฟหมายถึงว่ายังไม่ได้ต่อระบบไฟอาจจะพาดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Himalayan 450 เนี่ยก็คงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปขับนะครับยังไงได้ติดต่อกับโชว์รูมไว้แล้วว่าถ้าเกิดมีรถตัว test เมื่อไหร่จะเอาไป test ให้ดูนะครับสไตล์ MattAof อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ รถแทบพังไม่ต้องกลัว รีวิวที่ดีนะครับต้องมีราคาเดี๋ยวเราอยู่กับเซลล์นิ่มนะครับสวัสดีครับพี่นิ่ม
สวัสดีค่ะเซลล์นิ่มนะคะ Royal Enfield Ayuthaya นะคะ
พี่บอกราคาหน่อยได้ไหม
697ได้ค่ะ
มันมีทั้งหมด3สีใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มีจอดแค่2คัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะฮะแต่พี่บอกราคาหน่อย
ราคาของคันนี้นะคะอยู่ที่222,000 บาทนะคะ
ครับผมราคาสีดำเนี่ยฮะ
จะต่างกันที่สีนะคะส่วนคันนี้ล้อสีทองนะคะราคาอยู่ที่226,000 บาทค่ะ
โอเคพี่นิ่มอันนี้เราอยู่ที่สาขา
อยุธยาค่ะ
ฝากเบอร์ติดต่อฝากชื่อฝากอะไรได้เลยครับ
ค่ะเบอร์เซลล์นิ่มนะคะ0655211697นะคะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ค่ะเราก็จะมีฟรีทะเบียนพรบประกันรถหายนะคะแล้วก็มีน้ำมันเชื้อเพลิงกรอบป้ายนะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะต้องติดต่อทักเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ แล้วถ้าบอกว่ามาจากช่อง MattAof นี่พี่นิ่มมีอะไรพิเศษให้เขาไหม
มีส่วนลดเพิ่มได้อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคนะครับสัญญาแล้วนะ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับพี่นิ่ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.